นั่งยิ้มอะไรอยู่ล่ะฮะ คุยกับผู้ชายหรือไง ใช่ เห็นจับโทรศัพท์มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ยิ้มด้วย แอบคุยกับผู้ชายอยู่ใช่ไหม ตอบแม่มาสิ อ๋อ หนูกำลังแคสเกมอยู่ค่ะ จะแคสเกมอะไรก็ช่างเหอะ เก็บโทรศัพท์ได้แล้ว โห อีกแป๊บเดียวค่ะแม่ แป๊บเดียวได้ยังไง เฮ้ยแม่ นั่นโทรศัพท์หนูนะ จะโทรศัพท์ใครก็ช่าง แกห้ามเล่น 2 เดือน 2 เดือนเลยเหรอคะ มันมากไปหรือเปล่า ไปช่วยแม่ทำงานบ้านได้แล้วไป นี่ ไปกวาดบ้านแล้วก็ถูพื้นแล้วก็ไปซื้อของให้แม่เดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็ต้องกลับมาก่อนเที่ยงด้วยล่ะ พ่อกับแม่ใจร้ายมากๆเลย ก็เหลือแค่ไปซื้อของสินะ ยินดีต้อนรับค่ะ จะทำก็ทำได้นี่ เมื่อวานสอบประวัติใช่ไหม ใช่ค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วเอาคะแนนมาให้พ่อกับแม่ดูด้วยนะ ค่ะ ทำไมปรุงกับข้าวเค็มอย่างนี้ล่ะ ถ้าทำอาหารให้สามีในอนาคตอะ สามีคงเป็นโรคไตไปแล้วมั้ง จริงค่ะคุณ เค็มมาก งั้นทำไมไม่ทำกินกันเองล่ะเนี่ย โอ้โห ทำไมคะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินอย่างนี้ล่ะ จริงค่ะที่รัก นี่มันใช่ลูกเราจริงๆหรอคะ แกน่ะ อ่านหนังสือบ้างไหม ใช่ วันๆเอาแต่เล่นเกมไม่ติวหนังสือไง มันก็เลยได้คะแนนแย่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต้องลงโทษสักหน่อยแล้ว ผลของเด็กดื้อ หนูได้คะแนนตั้ง 45 เต็ม 50 เลยนะคะแม่ ไม่ ต้องได้เต็มสิ ถึงจะเป็นลูกของบ้านนี้น่ะ แกคงไม่ใช่แล้ว ไหนๆก็มาแถวๆนี้อยู่แล้ว ไปเยี่ยมเพื่อนสักหน่อยดีกว่า ทำไมพวกเขาถึงตีลูกของตัวเองอย่างนั้นล่ะ ประตูไม่ได้ล็อกพอดีเลย ขอโทษนะคะ มาทำอะไรล่ะ ไม่เข้าบ้านแล้วไม่รู้จักเคาะประตูเรียกบ้างฮะ เสียมารยาทมากๆเลยนะ ขอโทษนะคะ พอดีว่าหนูแวะมาแถวนี้พอดีก็เลยมาเยี่ยมนะคะ แกไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหม ใช่ พ่อแม่แกใจร้ายจัง เขาก็เป็นอย่างนี้ประจำนั่นแหละ โห สงสารน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอฉันขึ้นมาเธอจะเป็นยังไงเนี่ย ฉันนึกว่าฉันจะตายแล้วซะอีก อ่ะ ไม่เป็นไร แกยังมีฉันอยู่ทั้งคนนะ ขอบคุณนะเพื่อน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องพ่อแม่ใจร้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะน้องคนนี้ก็ได้ขอมาค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ